ช่วงนี้สถานการณ์ในประเทศไทยนะครับเรามีแนวโน้มการฟื้นตัวของตลาดที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์โรงแรมและภาคการท่องเที่ยวปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องเมื่อดีขึ้นต่อเนื่องนะครับก็ส่งผลกระทบต่อแวดวงอิเล็กทรอนิกส์และอุตสาหกรรมดีขึ้นตามมาด้วยครับทางศูนย์วิจัยกรุงศรีอยุธยานะครับได้เปิดเผยว่า สาม ปีข้างหน้าอุตสาหกรรมการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้าในประเทศไทยจะเติบโตต่อเนื่องตามไปด้วยครับ
ออมทรัพย์ดิจิทัล Profit ดอกสูงสุด หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์เปิดเลยที่แอป แอล เอช บี ยู จาก แอล เอช Bank
ศูนย์วิจัยกรุงศรีได้ระบุนะครับว่าแนวโน้มธุรกิจอุตสาหกรรมไทยโดยคาดการณ์ว่าอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าในระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หกสิบเก้า ปริมาณการผลิตนั้นจะปรับเพิ่มขึ้นมีปัจจัยสนับสนุนจากการคลี่คลายของปัญหาห่วงโซ่อุปทาน ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์สอดคล้องกับการอนุมัติการส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีการขยายตัวมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีครับ มีมูลค่าการลงทุนรวมทั้งสิ้นมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบหก สำหรับยอดจำหน่ายในประเทศเรามีแนวโน้มปรับสูงขึ้นครับโดยได้รับอานิสงส์มาจากการฟื้นตัวของโครงการที่อยู่อาศัยแบบค่อยเป็นค่อยไปตามทิศทางเศรษฐกิจและมีการเติบโตต่อเนื่องจากภาคธุรกิจท่องเที่ยว ในส่วนของการส่งออกน่าจะมีการขยายตัวมากขึ้นตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกหลังจากที่อัตราเงินเฟ้อนั้นเริ่มทยอยปรับลดลงเข้าสู่รอบใหม่ของการเปลี่ยนและทำให้คาดว่าปริมาณการผลิตการจำหน่ายในประเทศมีแนวโน้มเติบโตในอัตราเท่ากันครับที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในส่วนของมูลค่าการส่งออกนั้นน่าจะปรับเพิ่มขึ้นได้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ มาตรฐานการผลิตที่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมระดับสูงของผู้ประกอบการไทยส่งผลให้สินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าของไทยนั้นได้รับการยอมรับจากตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศทำให้ง่ายต่อการเลือกซื้อครับเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทพัดลมเติบโตต่อเนื่องในตลาดทั่วประเทศรวมไปถึงการส่งออกซึ่งประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นเมืองร้อนรวมทั้งผู้เลือกซื้อก็สามารถหาซื้อสินค้ามาตรฐานได้โดยมีเครื่องหมายมาตรฐานอุตสาหกรรมมอกมีระบบป้องกันไฟฟ้าช็อตจนถึงการทนต่ออุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นตามที่มาตรฐานมอกได้กำหนดไว้การป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่วและสามารถทนต่อความชื้นได้ดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผมป๊อปณัฐพงษ์นำศรีกุลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง สิบหก ครับ